สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู พ่วงข้างอะนะ อันนี้โครงพ่วงข้างเก่าอะนะที่เขา นำมาซ่อมแซมใหม่อะนะ มันจะผุไปหมดเลยอะนะ แรกๆเขาจะให้ มาปะผุผมก็ไม่รู้จะปะยังไงให้อะนะเพราะว่า มันผุไปหมดเลยอะนะ มันผุไป ที่ผุมากนะมันก็เชื่อมไม่ค่อยอยากจะติดอะนะ นี่ก็เป็นโครงรถที่เขา ขายพวกไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นประมาณนี้ เพิ่งจะรื้อออกมานะ รื้อออกมาเสร็จ คือโครงพวกนี้เอาได้เป็นบางอย่างอะนะ เราก็มาทำใหม่ ขึ้นให้นะด้วยทำด้วยเหล็กฉากอะนะพอเวลามันโดนน้ำจะได้ไม่ต้องมาขังมาอะไรอะนะ อันนี้เป็นรถพ่วงข้างเขาอะนะ นี่คือ พ่วงข้างเก่าเขาอะนะ คือ มันก็ถึงวาระมันอะนะ เราก็สร้างใหม่ขึ้นมาให้อะนะก็จะเป็นประมาณนี้ จะเป็นพวกเหล็กชงเหล็กฉากทั้งหมดอะนะเหล็กฉากแล้วก็ ตัวนี้ก็ทำ ขึ้นมาใหม่ให้อะนะ หมายถึงเขาก็เรียกสวิงอาร์มอะไรมันนะอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ไม่ค่อย สันทัดสักเท่าไหร่นะ ชื่อมันนะก็แล้วแต่ใครจะเรียกอันนี้คือเป็น ตัวเก่าเขาอะนะตัวเก่าเขาจะเป็นประมาณนี้นะ คือมันผุหมดแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ มันก็ไปตามกาลเวลามันนะ พอเขามาเห็นแล้วเขา อยากได้ใหม่ก็เลยจัดตัวใหม่ให้เขาอะนะตัวใหม่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะ พวกนี้ก็จะเป็นเหล็กฉากอันถ้าถามว่าเสร็จยังไงอันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จ แต่โครงสร้างอ่ะส่วนใหญ่ก็จะ เป็นเหล็กฉากซะทั้งหมดอันนี้เหล็กที่ซื้อมาทำนะ ก็ยังทำไม่เสร็จดีอะนะ แต่ถ้าพอเวลาเราทำเสร็จแล้วมันจะมองไม่เห็นโครงอะไรก็เลยถ่ายให้ดูก่อนนะตอนที่ยังไม่เสร็จจะได้เห็น หลักๆก็อยากให้เห็นว่าโครงสร้างที่เรา ทำขึ้นมาจะเป็นระดับไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้จะเป็นเหล็กตันนะ จะเป็นเหล็กตันที่เราจะใช้มายึด ใส่กับตัวนี้นะ มันจะ ได้ความทนทานแข็งแรงอันนี้ก็ จะเป็นเหล็กตันเหมือนกันนะที่เอามายึดตรงนี้นะ อันนี้เป็นเหล็กตันไม่มีรูนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กตัน ตัวนี้เหล็กตันกันอันนี้เป็นเหล็กแบนนะที่จะมายึดกับไอ้ ตรงขาตั้งข้างล่างนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ถอดออกมาแล้วก็จะมาทำการเชื่อมใส่ตรงนี้อีกนะ จะใส่พวก อะไรเขาเนี่ยผมไม่ค่อยสันทัดนะกับเรื่องขายไก่ทอดอะไรเงี้ยเป็น ที่ย่างที่หรือที่อะไรอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะ ก็ทำตาม รูปแบบเดิมๆที่มาจากเขาอะนะก็จะ ตามอันนี้ก็ ที่ใส่โช้คเราก็จะใช้เหล็ก หนาประมาณ5 มิลนะ ที่จะมายึดกับ โช้คนะจะได้รับน้ำหนัก ได้ดีนะหนาพอสมควรนะ เหล็กตัวนี้ แต่เหล็กที่มาทำตัวนี้จะเป็นเหล็กประมาณ10 มิล ไอ้โครงเก่าเขาส่วนใหญ่เขาจะมายึดใส่ กับไอ้เหล็กที่มันเป็นรูเหล็กแป๊บมานะ คือเราว่า ออกแบบใหม่แบบ ไม่ต้องเป็นเหล็กไอ้แป๊บนะจะเป็นเหล็ก เหล็กแบนแบบนี้ออกแบบมันจะ ดูแล้วมันจะแข็งแรงกว่านะ คราวนี้ก็ใช้ไปเถอะจนลืมอ่ะนะ วันนี้ก็คงจะต้องเร่งทำให้เสร็จภายในวันนี้นะ วันนี้งานทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อย มีอีกตัว อันนี้ตัวเก่าเขาก็จะ เป็นอย่างเงี้ยมันเอาไม่ได้แล้วนะ หมายถึงเหล็กตัวเก่าเขานะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ คราวนี้เราก็ ออกแบบเอาเป็นเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กฉากรุ่นเดียวกันนะครับที่ทำรถก็จะเอาเป็นประมาณนี้นะ ที่จะเอามาทำแทนตัวเดิมถ้าพูดง่ายๆนะก็จะเอามาทำแทนตัวนี้นะ อันนี้เลสมันบุบแล้ว ใช้ไม่ได้ก็คงจะต้องทิ้งไปนะก็จะไป เอาแผ่นใหม่มาเปลี่ยนคือ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะอันนี้คืออันเก่ามันใช้ไม่ได้แล้วก็ เราก็จะเปลี่ยนตัวนี้ให้นะ อันนี้เป็นขายึด ของเก่าที่มากับรถนะก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนที่เอาออกนะ ไม่ได้เจียออกนะจับบิดนิดเดียวก็หลุดแล้วเพราะว่าเชื่อมเฉพาะข้างบนนิดเดียวเอง ความแข็งแรงมันถามว่าได้ไหมมันก็ไม่เชิงได้อะนะ แต่ของเราตัวนี้เราใช้เป็นเหล็กตันเลย มันจะทนทานแข็งแรงกว่านะ ตัวยึดตัวอะไรพวกนี้ก็จะ ประมาณนี้ทั้งหมดเลยเหล็กฉากนี้มัน ที่มันดีคือมันไม่อมน้ำนะแบบ ถ้าเป็นเหล็กเป็นเหล็กแป๊บอย่างเงี้ยนะมา พอเวลามีรอยรั่วน้ำมันเข้าไปได้มันก็ขังอยู่ในนั้นสนิมก็กินจากข้างในมาข้างนอกอะนะ แต่ถ้าเป็นพวกเหล็กฉากมันโดนน้ำโดนอะไรมันก็ไหลออกหมดเลยนะแป๊บเดียวมันก็แห้งนะ มันไม่ขัง มันไม่ได้ขังน้ำขังอะไรความแข็งแรงมันจะได้กว่ากันนะ อันนี้ ถ้าใครสนใจที่จะทำพวกนี้ก็สามารถที่จะ นำรถมาทำได้ที่เอกชัย 83/1 อะนะ บางบอนนะ หรือจะปะผุอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะนำมาปะผุ ได้อะนะ แต่ถ้ามันไม่เกินไปอะนะเราก็ปะให้นะแต่ถ้ามันเกินไปอย่างรถคันนี้นะเราก็ ไม่สามารถจะทำได้ก็นอกจากจะยกใหม่อย่างนั้นเลยอะนะ ยกใหม่จะยกใหม่ยกอะไรอย่างเงี้ยก็ สามารถที่จะทำได้หมดอะนะ ซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆเราก็ทำได้อะนะทำ แต่ถ้าจะมาปะแบบ อย่างข้างโน้นนะมันผุมากอะนะมันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อะนอกจากจะรื้อทิ้งอะนะรื้อทิ้งแล้วเอาเหล็กใหม่มาเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะ จะให้เชื่อมมันเชื่อมสนิมมันเชื่อมไม่ติดอะนะ พูดถึงว่าแล้วนะ อันนี้เป็นตัวเก่าเขานะ นี่ตัวเก่า วันนี้ก็คงจะจบคลิปลงเพียงแค่นี้จะได้รีบทำให้เขาให้มันเสร็จๆนะเขาก็ อยากจะขายของเต็มทนแล้วนะ เราก็เข้าใจนะบางทีเรา ทำรถอยู่แล้วมีงานเชื่อมมาเราก็ละไว้แล้วก็ไป เชื่อมงานเชื่อมอะไรให้เขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ จะเอาเร็วนักมันก็ไม่ได้อะนะจะให้เราแบบ หมกมุ่นทำหน้าที่อย่างเดียวไปเลยมันก็ไม่ได้อะนะ อย่างเช่นงานเชื่อมงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ไม่สามารถที่จะละทิ้งได้อะนะ มันก็เลยช้าไปนิดหน่อยอะนะ ก็คงจะจบคลิปลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ